ปอย ตรีชฎาแต่งงานอยู่ดีๆ แต่ชาวเน็ตตั้งคำถามดราม่าซะงั้น เข้าสู่วิวาห์แต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคู่ของปอย ตรีชฎาและกับโอ๊ค ภควา โดยงานแต่งของทั้งคู่นั้นที่จัดขึ้นตามที่ประเพณีพื้นเมืองที่ภูเก็ต และอีกหนึ่งวันนั้นเป็นงานฉลองกับมงคลที่สมเด็จซึ่งจะเป็นเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง อย่างอั้มพัชราภา เมย์พิชญ์นาฏและเป้ยปานวาดอีกและอีกมากมายหลายๆคนมาร่วมงาน ล่าสุดก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเมื่อไหร่เธอปอยนั้นจะแต่งงานกันเสร็จสิ้นแล้วหลังจากที่มีโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป อกก็ไม่มีชาวเน็ตคนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์แชะว่าอินงานแต่งมากๆค่ะ ไม่มีอะไรเบื้องสมมงงเลยซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาบอกว่าปกปิดปอยและคอมเมนต์การฟาดกลับทันที อ้ำก็คือคำพูดที่ได้สัมภาษณ์ออกไปอย่างสมมองอย่างนะคะ และเขาก็ไม่คิดจะเชิญจะเกิดรายละเอียดหรือทำลาย
เราอ่านคลิปนี้เขาก็ค่อยอ่านช้าให้มันละเอียด
มุ้งอะไรเขาเขาจะแต่งกันกี่เรื่องก็เรื่องแต่เขาเงินของเขาความสุขของเขา